รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
กระทรวงดีอีโดยดีป้าร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ คณะอนุกรรมการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมด้านเกม มหาวิทยาลัยสุรนารีและเครือข่ายพันธมิตร เปิดตัวโครงการพัฒนาทักษะด้านเกมตามนโยบาย 1 ครอบครัว 1 ทักษะซอฟต์พาวเวอร์หรือ OFOSGAME พร้อมปล่อย 4 หลักสูตรพิเศษ เร่งสร้างกำลังคนที่มีทักษะด้านเกม รองรับอุตสาหกรรมแห่งโอกาส
OFOS ก็เป็นนโยบายของทางรัฐบาลนะครับที่สนับสนุน One Company One Soft Power เนอะการเรียนการสอนที่จะ upskill reskill คนทั้งประเทศในเรื่องของอุตสาหกรรมเกมในส่วนที่ผมรับผิดชอบอยู่เป็นที่มาของการจัดงานวันนี้ครับผม
เรามีหลักสูตรหลักๆก็คือ 4 หลักสูตรนะครับแล้วก็เหมาะกับคนทุกช่วงวัยอาจจะเป็น beginner หรือส่วนที่เป็นนักศึกษา หลักสูตรตรงนี้จะทำให้ทุกคนได้เข้าใจถึงการใช้เทคโนโลยีเรื่องของการพัฒนาทักษะเพื่อเตรียมความพร้อมในเรื่องของบุคลากร
เราเดินทางในการพัฒนาเส้นทางนี้มาต่อเนื่องโอกาสของคนไทยมีอยู่จริงๆควรเปิดกว้างให้กับคนทั่วไปเอาองค์ความรู้ที่เรามีอยู่ในการพัฒนานักศึกษาของเรานี่แหละลงมาช่วยสามารถที่จะสร้างอาชีพให้กับตัวเองได้ของมันดีมันไม่ควรถูกตีกรอบไว้อยู่ในที่จำกัด